คุยเรื่องของการชงมัทฉะกันนะคะ การที่เราจะชงมัทฉะให้ได้เนื้อเนียนๆเนี่ยค่ะ หรือว่าให้ละลายน้ำได้ดีเนี่ย ก็เลยต้องมีอุปกรณ์ในการช่วยนะคะ อันนั้นก็คือแปรงคนมัทฉะค่ะ ลักษณะของฉะเซนหรือว่าถ้าภาษาไทยเราเรียกว่าแปรงคนมัทฉะเนี่ยค่ะ ลักษณะของเขาก็คือจะเป็นไม้ไผ่ที่แบบเหมือนเขาก็คือจะมาทำเนี่ยมาผ่าเป็นซี่ๆๆๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งแปรงคนไม้ไผ่ที่ดีอะค่ะ ควรจะมี 80 เส้นขึ้นไปนะคะ เวลาที่เราได้ฉะเซนมาใหม่ ๆนะคะ ชาเซนหรือแปรงคนมัทฉะเนี่ยค่ะ พอเราได้มาใหม่ๆค่ะ ให้เราแช่น้ำอุ่นก่อนเลยนะคะ เนี่ยให้เราแช่ทิ้งไว้เลยค่ะ 15-30 นาทีนะคะ เทคนิคในการที่เราจะชงมัทฉะนะคะ เราควรที่จะใช้เป็นแบบถ้วยที่เป็นก้นแบบกว้างๆหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำที่เราจะใช้ส่วนมากเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณน้ำอุ่นนะคะ ถึงน้ำร้อนไม่ต้องร้อนจัดค่ะ การใช้แปรงของเรานะคะ การคนของเราเนี่ยเราจะไม่คนเป็นวงกลมๆแบบนี้นะคะ เพราะถ้าเราคนเป็นวงกลมๆเนี่ยค่ะ ตัวมัทฉะเขาจะละลายกับน้ำได้ไม่ดีนะคะ เวลาที่เราจะคนมัทฉะเนี่ยให้เราคนเป็นตัว M M มัทฉะ M ก็คือมัทฉะอย่างเงี้ยนะคะ คนอย่างนี้เลยค่ะ เป็นตัว M แบบนี้นะคะเนี่ยคนขึ้นคนลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็แปรงเราสามารถที่จะไปชนกับตัวถ้วยได้นะคะ แต่ไม่ต้องไปขูดข้างล่างแบบขูดก้นแก้วแบบนี้นะ เพราะถ้าเราขูดก้นแก้วแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแปรงเราก็คือจะเสียหายได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องแบบขูดอย่างนี้ค่ะ เอาแค่สะบัดข้อมือเนี่ยค่ะสะบัดข้อมือเนี่ย